ใครวางแผนจะมาสารภาพรักกับคุณขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน แล้วก็สามดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา อ่อนโยนอ่อนไหวจริงใจรักใครรักจริง รักใครแล้วก็คือเป็นห่วงนะคะ กังวลว้าวุ่นใจเกี่ยวกับเขา คลองตัว อยู่แบบไม่สนใจใครอีกเลยนะคะ หากว่ารักใครก็คือรักเหนียวแน่นรักมั่นคงมากๆ อาจจะเป็นพลังงานที่อาจจะเอาชีวิตไปผูกติด เอาความรู้สึกไปผูกติดกับคนที่รักมากๆนะคะ แม้จะทุกข์ทน แม้ว่าความรักความสัมพันธ์จะมีความแตกต่าง มีความไม่ราบรื่นยังไงก็ตาม คุณก็จะไม่ปล่อยมือ คุณจะยังคงรัก ยังคงหวังดี ยังคงจริงใจ พลังงานของคุณอาจจะเป็นคนที่รักสันโดษ ไม่สุงสิงกับใคร มีเพื่อนน้อยนะคะ ยิ่งพอได้คบได้คุยกับใคร รักใครก็คือแทบจะไม่สนใจคนอื่นเลยนะคะ ชีวิตก็คือผูกติด หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่คุณรักจะมีความสำคัญมากที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่วางแผนจะมาสารภาพรักกับคุณกันก่อนนะคะว่าเขาจะเป็นใคร คนที่จะมาสารภาพรักกับคุณนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่จะมาสารภาพรักกับคุณ เด็กถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่ทำร้ายหัวใจของคุณตรงสามดาบนี้นะคะ เพราะว่ามีช่องว่างระหว่างกัน มีการนิ่งเงียบต่อกันด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะบ้างานโฟกัสที่การทำงานการสร้างความมั่นคง แล้วก็ มีอิสระในตัวเองมากไปหน่อยนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในความคิดในความรู้สึกของตัวเองเด็ดขาดนะคะ จริงใจคำไหนคำนั้น แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นการคิดเข้าข้างตัวเอง หรือว่าหลงตัวเองไปบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ห่างหาย ห่างเหิน มีช่องว่างระหว่างกัน เหมือนรู้ตัวบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มีการสำนึกผิดบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าคิดได้ในสิ่งที่ตัวเองทำ ความเชื่อมั่นในใจของตัวเองบางที อาจจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าไม่ใช่สิ่งที่ถูก หรือว่า สิ่งที่ทำนั้นทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณทุกข์ ทำให้คุณเป็นกังวลนะคะ ทำให้คุณมีน้ำตา ทำให้คุณร้องไห้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ทำไมนะคะเขาจะต้องเข้ามาสารภาพรักกับคุณ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมถึงจะมาสารภาพรักกับคุณ ขอไพ่เปิดใจเขาที เหตุผลที่จะมาสารภาพรักกับคุณเพราะอะไร Wheel of Fortune นะคะ วันเวลากงล้อแห่งโชคชะตา บทพิสูจน์บททดสอบที่เข้ามาในชีวิตของเขา การได้เรียนรู้ การได้รู้จักตัวตนของกันและกันทำให้เขารู้จักคุณมากขึ้น เข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ The Fool นะคะ การให้อิสระต่อกันนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้บังคับอะไรกับเขานะคะ ให้อิสระเขาเต็มที่ แล้วก็คอยอยู่เคียงข้าง เขาตลอดเวลา แม้ว่าบางครั้งอยากได้ต้อง แม้ว่าบางครั้งคุณก็อยากได้การใส่ใจจากเขา การดูแล การเทคแคร์ การถามไถ่จากเขานะคะ เป็นพลังงานที่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นสถานะไม่ค่อยชัดเจน หรือว่าคุณอาจจะรักเขามากกว่าที่ได้รับกลับไปนั่นเองนะคะ สี่เหรียญนะคะ เจ้าของหัวใจรู้ใจตัวเองนะคะ Hierophant นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอ ใจเย็นมากพอ นิ่งมากพอที่จะสามารถกลั่นกรองหรือว่าวิเคราะห์ถึง เรื่องราวต่างๆ คนที่รัก ความรู้สึกของคนที่รักนะคะ หรือว่าตัวเขาเองนะคะ รู้จักตัวตนของตัวเอง อาจจะทิฐิอีโก้ ความเด็ดขาดก่อนหน้านี้นะคะ พ่อของเขาเป็น Justice พลังงานตัวตนของเขาบางครั้งอาจจะพูดจาแรงเกินไปไม่ถนอมน้ำใจคุณด้วยนะคะ ตอนนี้เป็น The Hierophant ก็คือใจเย็น ทนุถนอมหัวใจของคุณมากขึ้นนะคะ แคร์ความรู้สึก ของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รอคอยเฝ้าคอยนะคะ เป็นห่วง มีความรู้สึกที่เป็นห่วงเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะไม่ค่อยราบรื่น แล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ มีความทุกข์ มีความกังวล ว้าวุ่นใจ เจ็บปวดเสียใจ น้อยใจ มีน้ำตาเกี่ยวกับคนที่รัก มีความเฉยชานะคะ เย็นชา ไม่ค่อยใส่ใจ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงๆแรงๆ ไม่ค่อยถนอมน้ำใจนะคะ มีช่องว่างระหว่างกัน ไม่ค่อยได้เปิดใจพูดเปิดใจคุยกัน คุณก็ไม่ได้บอกถึงความรู้สึกที่คุณต้องการหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการจากเขา ตัวเขาเองก็อาจจะไม่มีเวลารับฟังคุณสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้นี่เองคือคนที่เตรียมการหรือว่าวางแผนจะมาสารภาพรักกับคุณ สารภาพความรู้สึกกับคุณ วันเวลาที่ได้เรียนรู้กันนะคะ ความเป็นอิสระที่คุณให้กับเขานะคะ แล้วก็การให้เกียรติ หัวใจที่มั่นคง หัวใจที่คงมั่น ความซื่อสัตย์ที่คุณมีนั่นเอง ที่เป็นบทพิสูจน์ความรักของคุณที่มีต่อเขา ตอนนี้เขาได้เห็นเขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นของคุณแล้วนะคะ มีความรู้สึกผิดในใจเขาด้วยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือว่าทนุถนอมหัวใจคุณเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เลยมีการวางแผนไว้ในใจนะคะ ที่จะมาสารภาพความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ แล้วก็สารภาพความรักที่มีอยู่ในใจเขาที่เขารู้สึกต่อคุณให้คุณได้ฟังนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่ Oracle กันหน่อยนะคะว่า หากว่าเขาบอกอะไรกับคุณได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ หากว่าเขาสามารถบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากพูดอะไรหรือว่าอยากบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่เปิดใจเขาสักห้าใบนะคะ คำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณในตอนนี้นะคะ หากว่าบอกกับคุณได้เขาอยากพูดอะไรกับคุณ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากขนาดไหนที่จะปล่อยมือจากคุณหรือว่าปล่อยให้คุณออกจากชีวิตเขาไปนะคะ เขารักคุณแบบไร้เงื่อนไขนะคะ เขาภาวนาให้บางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงกันข้ามนะคะ ไม่ได้เป็นแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือเขาอยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นสิ่งที่เขาทำหรือว่าสิ่งที่เขากระทำกับคุณนะคะ แต่เขาไม่สามารถจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ ดังนั้นเขาจึงต้องเตรียมการหรือว่าวางแผนที่จะทำอนาคตของคุณกับเขาให้ดีขึ้นเพื่อเป็นการปรับปรุงชดเชยให้กับคุณนั่นเองนะคะ เขา เชื่อมั่น เขาหวังว่า เขาภาวนาว่าเขาจะสามารถเยียวยารักษาหัวใจของคุณนะคะ ให้กลับมาเชื่อมั่นในความรักของเขาได้มากกว่านี้นะคะ หรือว่าดูแลคุณได้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่จากที่เคยทำมานะคะ ก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะยังเป็นเด็กน้อยนั่นเอง หรือว่ายังไม่โตพอที่จะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ หรือว่ามองการไกลมองไปจนถึงอนาคตที่มีร่วมกัน หรือว่าดูแลรักษาถนอมหัวใจของกันและกัน แต่ว่าตอนนี้เขาคิดได้แล้วนั่นเองนะคะ สิ่งต่างๆก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างนะคะ ทำร้ายหัวใจคุณ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ ไม่ค่อยถนอมหัวใจน้ำใจคุณสักเท่าไหร่ แต่ว่าต่อจากนี้นะคะ เขาจะดูแลทนุถนอมคุณอย่างดีที่สุดนะคะ เขาคิดได้แล้วนั่นเอง เขาก็เลยต้องเตรียมการที่จะมาสารภาพความรู้สึกหรือว่ามาพูดอะไรให้คุณรู้สึกเชื่อมั่น มั่นใจในตัวเขามากขึ้น เขาอาจจะกลับไปแก้ไขอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ แต่ว่าเขาจะทำปัจจุบันแล้วก็อนาคต ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ